สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดลภูดลครับ มื้อนี้ยามเว็นครับผม พาพี่น้องมาเอาผึ้งครับ มากับพรานเจกครับ พู้น พรานเจกตอกถอยแล้วครับ บอกว่าบ่ต้องตอก ให้บืนเอา บ่บืนเลยครับ เพิ่นมีถอย เพิ่นตอกเอา ตอกเอา นะครับ ก็ผึ้งพรานเจกตามมานะครับ ตามมื้อเช้านี้ครับ มาพ้อก็เลยโทรหาให้มาเอานะ
เออ บอกว่ามันฮ้อนขึ้น
เออ มักง่ายเขาเด้อ เออ ฟ้าฮ้องแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งด้านบนครับพี่น้อง ว่าฮังสิเป็นจั่งใด สิสวยสิงามบ่ครับ ไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัว แล้วก็ขึ้นนำพรานเจกไปครับผม เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับ เดี๋ยวพ้อกันด้านบนเลยครับ ครับผมพี่น้อง ขึ้นมาฮอดแล้ว ผึ้งแตกตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้นพุ้นครับ พรานเจกตอกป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 อก บอกว่าให้จุดครบบ่จุด ผึ้งแตกลงไปหาที่บัด ยากอีก ตอนนี้ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ ขอเคลียร์ เคลียร์ ขอหนีบเคลียร์ออกครับ เคลียร์มันหลายครับดิ เบิ่ง เปิดทางก่อนครับผม เดี๋ยวจะถ่ายฮังให้เบิ่งงามๆครับ เดี๋ยวเปิดทางก่อน นี่ครับพี่น้อง พามาชมฮังครับ โอ้โห หัวน้ำ หัวน้ำพะนะ หัวน้ำ หัวน้ำปิดตาอยู่ แต่ว่าเหมือนกับฝ่อครับพี่น้อง เฮ็ดเอาเปาะอยู่ อยู่โดนแล้วครับ ว่าแต่ผึ้งใหม่ โอ้ย อยู่โดนเหรอ พรานเจกเลาะจังไดดู โอเคครับผม เดี๋ยวหาหม่องตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ กล้องสั่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวก่อน ก่อน ก่อน ไปลูก โอ้ย กล้องสั่นว่ะ เอ้ย อึบ มื้อใดจังซี่วะ ฮึบ อยู่โดนแล้ว ถอดแล้ว ใส่ละมาแม่ ครู่สักครู่ เออ มา ผู้ดูกันดังพรานเจกนี่ก็บ่มาเบิ่งจักเทื่อ โอเคครับผม เดี๋ยวขอตัดน้ำก่อน ถุงก่อน ได้ละ ถุง อันหน่อย อันหน่อย ต้องตื่มกัน เอามีดข่อยดิ ซักไว้ใส่ล่ะ
ซักใส่ ตกหรือว่า
ข่อยเมียบใส่มีดติหายแล้ว โอ้
บ่หาย
ตกล่างสิ ซักไว้ บัดสิไปเมียบเอาไว้นี่ไหม ใส่ละอันนั้นน่ะ กรรไกรอะ
บ่เห็น
อยู่เทิงหัวพุ้น
ฮะ
เทิงหัว
โอ้ย เอาติ
เอาตัวมีดตก
เอา เอานี่ เอานี่เนาะ
โอ้ย มีดใส่มีดเจ้าของตกแล้ว อู้
เอาละ เอาไปเด้อแม่มันน่ะ หวานเอาไปกันกิโลนึง
แนมบ่เห็นเด้ มันหนักแม่มันติ
เออ 2 กิโลครึ่ง 2 กิโลกว่านะ
มันจะแม่มันวะ ขอ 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 อึ๊บ อึ๊บ มา เบิดบ่ กรรไกรอีกแล้วครับท่าน โอ้ย ฝอยดิ เตรียมมาอย่างดี เอาแม่นออกก่อน
ไปนำเบิด
เนี่ย ว่าสิบ่เอา
เอาไป ไป
มา มาแม่มา บ่ยาก พร้อมยัง พร้อมยัง
ยัง นี่
เอามาดิ เอาดิจิตัด
เอาไว้เนี่ย เนี่ย
ฮะ
ขอบเทิงเอาไว้ให้มันเนี่ย ปาดอ้อมๆ ไว้ ตรงไว้ให้มันอยู่บ่อยู่
เอาไว้หลายบ่
เอาไว้ตรงคุณละ ทำเอาไว้
นี่
เอาไปโลด เอาไปพุ่นละ
มันปาดยากดอก บ่อยู่ดอก
บ่อยู่ดอก ว่าไว้ให้มัน มาเอาเผือก
มันว่าข้อยเห็นไว้แล้วมันว่า พรานเจกว่าเอาไว้ครับ มันสิอยู่บ่น่ะ บ่อยู่ดอก ครับปาดเอา เออ อึ๊บ
ฮัลโหล
ใส่ล่ะ เห็นบ่
บ่ บ่เห็นคน
อึ๊บ อ๋อ
แก้ว
แก้วหยัง
แก้วผึ้ง
แก้วผึ้งหยัง
มาดบ่เป็นหยังเด้อครับ บ่ให้
ให้ดอก ให้แต่เจ้าล่ะ
มาโลด มันคือผึ้งโคราชเด้อ ผึ้งโคราชนี่สุดยอด ปรมาจารย์
เจ้าคือฮู้ เจ้าอยู่ลำปลายมาศอะ
โอ้ ลำปลายมาศบ่ให้เด้อครับเด้อ
มาเด้อ ลูกอ่อนลูกแก่
อยากได้ทักมาเด้อ
สนใจ
โลละ 250 ดอก
อยากได้ลูกอ่อนผึ้งสวยๆ นี่ครับ ไปต้มไปลาบไปก้อย
นี่ไข่พรานเจ๊กจัดให้
นี่ครับ ลาบก้อย สนใจติดต่อพรานเจ๊กได้ครับ เอา
อยากได้ต้ม อยากได้อันนี้ก็ว่ามา
นี่ครับ แผ่นสวยๆ ครับ ถ้าขายเบิดเป็นแผ่นนี่ก็กิโลละ 250 ครับ โอเค เอาบ่นี่ เอาบ่ เอาเลย ไม่เหลือดอก โอเคครับผม เดี๋ยวพ้อกันด้านล่างครับ
เขาบอก
เอา
ที่นี่ถือกันหน้าจอ
โอเคครับพี่น้อง นี่ครับผลงานครับมื้อนี้ครับ เนี่ยกระแตก ผึ้งอยู่โดนแล้วครับ
เดือนกว่าแล้วเนี่ย
นี่ครับ น้ำหวานได้บ่หลายครับ นี่ครับผลงาน นี่ครับ
ขวดนึงเห็นบ่
สนใจติดต่อเลยนะครับเด้อ นี่ครับ น้ำหวานก็สิเริ่มงามอยู่ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ฝนเบิดแล้วก็คงสิน้ำดีกว่าครับ เพราะว่าหน้าฝนมันสิน้ำมันบ่เหนียวนะครับ มันเหลว ส่วนตัวอ่อนครับนี่ครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อพรานเจ๊กได้ครับ หรือติดต่อมาที่ผมครับ อยากเป็นแบบลาบแบบก้อยแบบต้มให้สำเร็จก็มีเด้อครับเด้อ สนใจก็ตลาดนัดสามแยกหนองป่าบงครับ ติดต่อพรานเจ๊กนะครับ สดๆ ใหม่ๆ ซุมื้อครับ บ่มีค้างนะครับ เพราะว่าเฮามันค้างบ่ได้ครับ ของหมู่นี้ครับ เฮ็ดได้มาก็ต้องไปต้มแล้วก็ไปลาบก้อยขายตามมื้อเลยครับ เป็นมื้อเลยครับ นี่ครับ หรือว่าอยากได้เป็นดางแบบนี้ก็ได้ครับผม เอาไปจัดการเองครับ น้ำหวานคือกันครับ ถ้าสนใจแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ครับ ครับผม โอเคครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวพากันเลาะไปหาอีกจักหน่อยครับ อีกจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับผม ต้องไปหาเบิ่งโตครับ โตตอมดอกไม้ แต่ว่าฝนคือสีรินๆ ครับ แดดออกครับ แต่ว่าฝนรินครับ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งจักหน่อยครับผม เพื่อหมานอีกจักครั้งสองครั้งนะครับ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับผม ไปครับ เก็บของแล้วก็ลุยต่อครับ นี่ครับพี่น้อง มาเจอ นี่ครับ ตอมดอกน้อยๆ นี่ อย่างหลายครับ มีลุ้นครับ แบบนี้มีลุ้น นี่ครับ หลายอีหลีครับ บินเต็มเลยครับ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับว่าสิตามเห็นบ่ แม่หลายๆ แบบนี้บ่น่าพลาดครับ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับ ครับพี่น้อง ออกจากหญ้าดอกน้อยๆ อยู่โรงเรียนนะครับ เห็นแล้วครับ ฮังครับ บินเข้าไปอยู่ในป่าโรงเรียนครับ อยู่ในเทคนิคต้นสูงครับ ฮังนี้เห็นแต่ปีกายเลยครับ นึกว่าแต่ฮังใหม่ บ่แม่นครับ ทิศทางบินไปทางนั้นครับ ก็เลยเลาะมาเจอต้นชาฮกเกี้ยน นี่ครับ ดอกเหลือง เอ้ย ต้นอิหยังเหรอ บ่แม่น ต้นนั้นอิหยังล่ะ ลืมชื่อครับ นี่แหละครับ เออ ทองอุไร เห็นแม่หลายตัวครับผม เดี๋ยวเบิ่งทิศทางครับ พู้นพรานเจกเบิ่งอยู่ต้นพู้นครับ เดี๋ยวเบิ่งทิศทาง เดี๋ยวตามเบิ่งครับ ว่าสิพ้อบ่ครับ มีลุ้นครับแบบนี้ ครับพี่น้อง ตามพ้อแล้วครับ ตามพ้อแล้วครับ โอ้ย อยู่ต้นเก่าอีหลีครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวซูมดูครับ เอ้า ซูมบ่ได้ อันนี้มันอยู่หลังบ้านเขานะครับ เดี๋ยวต้องบอกเจ้าของเพิ่นครับ เอ้า นี่ครับพี่น้อง ตามมาพ้อแล้วครับ อยู่หม่องเก่าแล้วครับ นี่ครับ ค้อนเก่าครับ ค้อนเก่าอยู่ต่ำๆ อยู่ตัวนี้ครับ ขาวๆ เห็นบ่ ยังมีฮอยอยู่ครับ อันนั้นไปอยู่หม่องใหม่ ค้อนใหม่ครับ พู้นข้างบนครับ ถัดกันไปครับ ฮังใหญ่อยู่ครับผม ตามจากกินดอกไม้ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับว่า เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเขานะครับ อันนี้อยู่หลังสวนหลังบ้าน เอ้า อิหยังกระรอกตัวนั้นเว้ย โอเคครับผม เดี๋ยวรอติดตามมึงครับว่าจะได้เอาบ่นะครับครั้งนี้ หรือว่าจะรอเอามื้อหลังครับ รอคุยกับเจ้าของเขาก่อนครับ ไปครับพี่น้อง ครั้งที่สองครับ พรานใหญ่ คุยกับเจ้าของเขาเรียบร้อยครับ เข้าหมาย
แต่ว่าเขาบ่ได้รู้ว่าจะให้บ่ให้ แต่ว่า
เอา ต้องให้พาไปเบิ่งกันนำรถเดี๋ยว
เจ้าของว่าเอารถละ
เออ เจ้าก็บ่ถามเขาเนาะ
บ่ถามเนี่ย
เพิ่นก็บ่ว่ายากดอก
ยากดอก คนเคยเอาอยู่
เขาให้เอาออกครับ คือเก่าล่ะ เพราะว่าเคยมาเอาอยู่ครับ ไปครับ ลุยๆ หกคัก ซ้ำพอเพิ่นบ่เข้ามาเบิ่งล่ะแม่
หกเนาะ
โอ้ เอาออกดิ ไปครับ เข้าไม้ เข้าไม้ มาเฮ็ดคบในป่าไปละ ซ้ำพอเพิ่นบ่เห็นแต่แม่นหก มันหก มันหก ครับ โอ้
โอ้ อาหารเกียกันนี่
นี่อาหารอีเกีย
อาหารอีเกีย
ครับพี่น้อง คุยกับเขาเจ้าของเรียบร้อยครับ พาพรานใหญ่เข้ามาสำรวจเบิ่งสถานการณ์ครับผม นี่ต้นม่วงครับ
โอ้ ตะเกียบอยู่ทางใต้
แม่นครับ นี่ครับ บ่ยากครับผม บ่น่าจะได้ตอกถอยครับ
ตอกโพด
ตอกทำไม ตอนขึ้นตอนนั้นก็บ่ได้ตอกอยู่ล่ะ
ตอนนั้นมันอยู่ใต้
โอ้
อันนี้มันอยู่ใต้ นี่ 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 เก่าอ่ะ อันนี้เทิง
บ่ ตอกมันยาก ยังมีงาจับอยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดครบก่อนครับ
เดี๋ยวค่อยจังว่ากัน
เดี๋ยวค่อยลุยครับผม
ไม่ได้ลำบากเลยเด้อ
เดี๋ยวให้พรานเจ๊กจัดการครับฮังนี่
เออ สุดยอดเลยว่ะ
หมูหมูบ่ <laughs> สวยครับพี่น้อง พร้อมครับ แต่งตัวพร้อม ครบพร้อม โอ้ พรานใหญ่ไปแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปแล้ว เห็นว่าหมูหมูเพิ่นขึ้นเอา ขึ้นเอาอ่ะ ไป
ง่ายครับ
ไปครับพี่น้อง ต้นม่วงครับ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวไปพ้อกันหม่อนฮังผึ้งเลยครับผม ไปครับ ไปครับพี่น้อง พรานเจ๊กจุดครบแล้วครับ เข้าไปแล้ว ไปครับ ใกล้ฮอดฮังแล้วครับนี่ โอเคครับผม เดี๋ยวหาหม่อนตั้งกล้องขึ้นไปไกลก่อนครับ ยับขึ้นไปก่อน โอเคครับพี่น้อง มาฮอดฮังแล้ว มึง
ฮังของคือ
ฮังที่สองครับ น้ำพอได้ครับผม สวยอยู่ นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวบ่ครับ
โอ้ย กว่าจะเพิ่งโบราณเนาะ
แก่อีกแล้วครับ พรานเจ๊กว่า เลาะแล้วก็เลาะ เลาะแล้วก็เลาะ เบิดปี แก่เหมือนเดิม โอเคครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ปาดเลยครับ เออ พอได้อยู่ครับ โอเค ในมุมนี้ครับผม โอเคครับ ได้ละ ก่อน เดี๋ยวมีดถุงมา เอาอะไรแม่ก่อนช่วย โอ้ย ชมฮังครับ สวยๆ ไป ขอ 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 เออ
ยืนเอาแบบง่าย
ไปดิ กระด้างครับ ลองกินไฟเด้อ เอา ไฟยังดับอยู่ โอ้ คือหลายเถอะ
ตกมา หักไอ้นั่นตกมา ได้เขียดพี่น้อง เอาไว้เลย ให้สอนมาเตียน ที่นี่
สวยครับผม พอได้อยู่ ได้หลายอัน
แล้ว
มันมีถุงหลายอ่ะ เอาด่าง เอานี่บ่ เอาขี้ม่วนบ่ เอาเกสรบ่
เอาอันนี้
ฮะ
มักลาบมักก้อยมันหลายบ่
กินให้จุกไปเลย เอาบ่เกสร
มีก็เอา บ่มีก็เอา
เอา โอ้ย ใหญ่พาเจ๊กปาดแน่กัน ไม่ไหว
เป็นกำลังใจให้
ได้หมด ได้เสมอ
คุณว่าเอาง่ายๆดอก
โอเค
หมดยัง
หมดแล้ว ลงเลย
ทุกดัง
ฮะ ไป ขอ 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 คือยืดสะบัด
เอาให้เบิดเลยแม่มันน่ะนะ
นี่ มันบ่เบิดดิ
ไปบ้านนี่ก็ขาดนี่
ฮะ
ไปย่างคักนี่
มันก็บ่หนี เอ้า ขอก่อนเด้อ
ได้ย่างหลายเนาะแม่เนาะ บ่มีถุงยาง ปาดให้เขาเล่นนะ
โอ้ มันไปแบ่งที่ร้านเลย
ปาดสองอันเลยนะ
บ่ เป็นปาดข้างล่างนี่
แล้วเอาไปเบิดนะ
มันบ่หนีนี่ไหม
ถุงหนักอะไร
มันก็ทิ้งห้างเลยดิ เบิ่งไม้กะ
มาทั้งที่กันวัน
พอยื้อนี่ไป โอ้
มันบ่ขึ้นไปสั้นๆ ขึ้นเนาะ แจ้งไว้ให้มันอยู่ดีๆ ง่ายๆ จะได้อยู่งาเก่า บ่มีหม่องไปดอก มีแค่นี้แหละ หม่องอยู่ เขาอยู่ใต้ก็อยู่เทิง จะไว้ยังได้เนาะนี่ จะจงไว้ก็บ่ได้
โอเค
ไม่แดงหลายจริง
ครับ น้ำครับ ให้ในกองแรกนี่ ปึ๊บ
อย่าพูดนี้เนาะ
โอเคครับ เอ้า
โอ้ย เอาอีกแล้วแม่พี่น้อง
เอาแม่สิ
ครับ เดี๋ยวก็ไปปล่อยข้างล่าง
ของนี่บ่
ฮะ ของนี้
เดี๋ยวบอกโอ้ ครับ เป็นนี่เนาะ ไปครับพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวลงไปพ้อกันด้านล่างครับ ไป
ไว้อยู่นี่
นี่ครับ ลงมาแล้วครับผม ฮังที่สองครับ ของมื้อนี้ครับนี่ กับพรานเจ๊ก อยู่สวนหลังบ้านครับนี่ บ่หลายครับ ได้จักหน่อยครับ พอได้แบ่งกันกับเจ้าของสวนนะครับผม เล็กน้อยครับ กับด่างครับ นี่ เผิ้งแก่คือกันเลยครับ เหลืองหุยคือกัน ส่ำฮังแรกเลยครับ นี่ครับ พอได้แบ่งกันครับ พอได้แบ่งกับเจ้าของเพิ่นครับผม แบ่งกัน พอได้กินครับ โอเคครับ เดี๋ยวคงสิได้ มื้อนี้ก็คงสิได้เข้าบ้านเลยครับ ถามเห็นสองฮังแล้วครับ แต่ว่ามีทิศทางเห็นอยู่อีกอยู่หลายหม่องอยู่ครับ แต่บ่ทันตามนะครับผม แต่ก็รอมื้อใดว่างก็ค่อยไปครับ มื้อนี้ก็คงสิเข้าบ้านเลยครับ เพราะว่าพรานเจ๊กจะไปตลาดนัดนะครับ ผู้ใดสนใจก็ตลาดนัดเลยครับ ติดต่อมาเลยครับ
พอได้ พอได้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับ หาอยู่หากินครับ ตามฤดูกาลครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ครับ สวัสดีครับ
ครับ